สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกันครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับรุ่นน้องปีหนึ่งที่จะต้องปฏิบัติตามกัน ทุกๆรุ่นนะครับหากใครไม่ทำนั้นอาจจะเจอดีก็ได้ ประเพณีนี้ก็คือการติดป้ายหน้าห้องครับ บอกว่าห้องนี้เต็มแล้ว ซึ่งนักศึกษาคนใดไม่ปฏิบัติตาม อาจจะเจอดีกันได้เลยครับซึ่งก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปรับฟังนั้นผมต้องขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ของเราด้วยครับ ในหลายๆมหาลัยในไทยมีความเชื่อเกี่ยวกับการติดป้ายหน้าห้องว่าห้องนี้เต็มแล้วเพื่อบอกกล่าวข้อมูลแก่สิ่งลี้ลับในเรื่องต่างๆบางแห่งเนี่ยบอกทุกชาติทุกภาษาทุกผีกันเลยครับ รวมถึงยังมีเงื่อนไขต่างๆมากมายไม่ว่าจะแจ้งว่าห้องนี้มีกี่คน ห้องนี้สีอะไรห้องนี้มีอะไรบ้างเพื่อให้วิญญาณได้ทราบครับ บางแห่งยังมีความเชื่อว่าพวกขันพวกชามพวกกะละมัง ภาชนะเหล่านี้นะครับจะต้องคว่ำให้หมดเพราะบางทีอาจมีผีไปอาศัยอยู่ในนั้นก็ได้ครับท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของม.บูรพานะครับว่า เขาปฏิบัติกันมาแต่ช้านานแล้วด้วยความเชื่อที่ว่าหากไม่แจ้งว่ามีใครอยู่ในห้องบ้างหรือว่าไม่แจ้งว่าห้องนี้เต็มแล้ว อาจจะมีบุคคลที่คุณไม่อยากให้เข้าไปอาศัยอยู่นั่นเองครับแต่แท้จริงแล้วยังเหลืออีกหลายมหาลัยเลยครับ ที่ก็ยังปฏิบัติตามกันมา ในวันนี้ผมได้รวบรวมมาให้ท่านแล้ว เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ความเชื่อของม.บูรพาจะมีธรรมเนียมวิ่งขึ้นเขาสามมุขครับ ในวันที่ 8 กรกฎาคม ซึ่งมีความเชื่อว่าวันที่ 7 กรกฎาคมนั้น จะเป็นคืนหลอนผีดุนิสิตที่พักอยู่ที่หอในมหาลัยจะมีความเชื่อว่ารุ่นพี่หรือผู้ที่ก่อตั้งที่ล่วงลับไปแล้วนั้นจะกลับมาเยี่ยมน้องๆครับซึ่งเล่าต่อๆกันมาว่า ในคืนวันที่ 7 นี้ต้องห้ามออกไปไหนครับ และถ้ามีใครมาเคาะประตูก็ห้ามเปิดเด็ดขาดปีหนึ่งจะมีคนที่เจอผีในหอในบ้างครับห้องไหนเตียงไหนว่างจะมีผีไปนอนบ้างถ้าปีหนึ่งออกไปข้างนอกตอนกลางคืนก็อาจจะเจออุบัติเหตุได้ครับ ซึ่งมีคนเสียชีวิตในทุกๆปีคนที่อยู่หอในจะเอาป้ายมาติดหน้าห้องตามความเชื่อว่าห้องนี้เต็มแล้วเข้าไม่ได้ครับซึ่งจากประสบการณ์ของนักศึกษาที่เคยเจอผีนะครับมีนักศึกษาคนหนึ่งเจอเป็นผู้หญิงมานอนลอยขนานอยู่ตรงหน้าแบบหน้าชนหน้าเลยครับซึ่งนักศึกษาคนนั้นบอกว่าเป็นผู้หญิงหน้าตาน่ารักครับแบบว่ามานอนทับตัวเขาเนี่ยถึงกับขยับตัวไม่ได้เลยแต่ตัวของเขาเนี่ยนอนเตียงบนสุดนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนมานอนขนานกับเขาแบบนั้น ส่วนเรื่องที่สองนะครับ เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยนอนอยู่เตียงข้างล่าง กับเจอผู้ชายเนี่ยมาโหนเสาเตียงเล่นครับ ซึ่งนักศึกษาคนนั้นบอกว่ามันมืดๆและเห็นเป็นเงาสีดำๆแต่ตาเนี่ย เป็นสีแดงมองชัดเจนมากเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อของม.บูรพานะครับ และเรื่องราวความหลอนที่เกิดขึ้น และมหาลัยต่อจากนี้นั้นก็คือความเชื่อของม.นเรศวรนั่นเองครับ หอในของม.จะติดช่วงวันทานหา ซึ่งมีความเชื่อว่าวันทานหานี้จะมีขบวนของผีแห่มาจากท้ายม.แล้วจะได้ยินเสียงดนตรี ซึ่งห้ามทัก หากได้ยินก็ต้องแกล้งว่าไม่ได้ยินครับ ต้องเข้านอนก่อน4 ทุ่ม และหลังจากนั้นให้ติดประตูห้องว่ามีคนอยู่ครบ4 คน แล้วหอของม.นเรศวรนะครับ อยู่กัน4 คน ยิ่งถ้าห้องไหนอยู่กันไม่ครบ มันจะยิ่งน่ากลัวขึ้นมาครับ น่ากลัวว่าจะมีบุคคลที่4นั้นเข้ามาอาศัยอยู่ ซึ่งอย่าว่าแต่ประตูห้องเลยครับ ที่เขียนป้ายบอกไว้ ไม่ว่าจะเป็นตู้ โต๊ะ เก้าอี้ หรือเตียง ก็จะติดป้ายไว้ว่ามีคนจองแล้ว ผีห้ามนอน ทั้งหมดนี้ถูกทำกันเป็นธรรมเนียมในทุกๆปีและทำกันต่อมาเรื่อยๆเลยครับ ซึ่งเรื่องราวที่นักศึกษาได้ถ่ายทอดความหลอนไว้ ก็มีทั้งหมด4เรื่องครับ ในเรื่องที่1 หอพักนิสิตหลังใหม่ ฝั่งอ่างเก็บน้ำ ซึ่งสร้างทับที่ที่เคยเป็นต้นไทรเก่าแก่ประจำมหาลัยมาก่อนครับ เลยมีคนได้เห็นสิ่งแปลกๆอยู่บ่อยครั้ง ในเรื่องที่2 หอใหม่ที่นิสิตปี1อยู่กันก็น่ากลัวไม่แพ้กันครับ เคยมีคนเจอดีหลายคนตั้งแต่โดนผีอำบ้าง เห็นคนมานั่งที่โต๊ะบ้าง เห็นคนนั่งอยู่บนตู้เสื้อผ้าแล้วก็โดดลงมาทับบ้างครับ เสียงเด็กวิ่งเล่นเสียงเด็กร้องไห้บ้าง และมีข่าวต่อมาว่าในสมัยที่สร้างหอพักนั้น มีลูกของคนงานที่นำมาทำงานด้วย ตกจากเตียงลงมาคอหักตายเลยครับ เรื่องที่3นั้นเป็นเรื่องราวของหอหญิงที่หอ7นะครับ เป็นหอเก่าชั้น2 ห้องติดบันได เจ้าของห้องตอนนั้นเจอผีหัวขาดและขอย้ายออกจากห้องนั้นทันทีครับ ต่อมาในเรื่องที่4นะครับ หอในตึก14 ชั้น3 ซึ่งไม่ค่อยจะมีคนอยู่ครับ แต่มีอย่างอื่นอยู่ แต่จะเป็นอะไรนั้นทางเจ้าของกระทู้ต้องบอกว่าให้ไปพิสูจน์กันเองเลยครับ ต่อมาเป็นความเชื่อของม.พะเยานะครับ ติดแบบป้ายหน้าห้องนี้มีทุกปีก่อนวันบวงสรวงของม.ครับ ห้ามทุกคนออกจากหอหลังจาก4 ทุ่ม และเดินขึ้นม.ไม่ใช่แค่ป้ายปิดหน้าห้องนะครับ แต่ยังมีความเชื่ออีกว่า ของทุกอย่างที่เป็นสีแดงจะต้องเก็บให้หมด ไม่งั้น จะได้ยินเสียงทหารที่เสียชีวิต มาเดินสวนสนามบ้าง บางคนเห็นว่ามีทัพทหารลอยมาจากบนฟ้า และยังมีเสียงแตรดังยาวกังวาน เรื่องราวเรื่องเล่ามากมาย ว่าจะมีคนมาเคาะห้องบ้าง มาขออยู่ด้วยบ้าง เลยทำให้คนเชื่อว่ามีอยู่จริงครับ และก็เลยทำตามกันมาในทุกๆปี เป็นแบบนี้ทุกปีก่อนวันจะบวงสรวงองค์ดำนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวความหลอนนี้ก็ถูกถ่ายทอดมา2เรื่องครับ เรื่องที่1 มีนักศึกษาเห็นเป็นหน้าผีหน้าขาวๆตรงบริเวณหน้าต่างหอ แบบหัวตั้งขอบล่างของหน้าต่างเลยนะครับ ในเรื่องที่2 หอภู7 วิญญาณยายแก่ลอยผ่านเข้าออกประตูทั้งที่ล็อกประตูอยู่นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ ประเพณีที่จะต้องติดป้ายไว้ว่าหน้าห้องว่าห้องนี้เต็มแล้ว เป็นท่านผู้ชมล่ะครับ จะทำตามไหม หากท่านผู้ชมเป็นนักศึกษาปี 1ของมหาลัยเหล่านี้ หากท่านผู้ชมถูกใจ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และแชร์เรื่องนี้ไปด้วยนะครับ คราวหน้า ผมจะมาทำความหลอนในแต่ละมหาลัยแบบเจาะลึกกว่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ